ครับอยู่กับพวกเราครอบครัวของ SAX Family นะครับ วันนี้ก็มีเรียกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ ใช้เอง พี่ไม่ได้ใช้นะ <laughs> เธอสองคนใช้ใช้เองแล้วก็บอกต่ออยากจะบอกต่อนะ
ใช่
แต่
แบบบอกต่อสิ่งดีๆแหละ
แต่สิ่งที่พี่สิ่งที่พี่ได้รับเนี่ย คือพี่ก็ได้รับอย่างเดียวเลยนะน่าจะเป็นเรื่องระบบของภายในนะกระชับมดลูก อันนี้คือเดี๋ยว confirm เลยว่า เยี่ยมจริง ๆ นะ เพราะว่าเป็นคนสัมผัสเอง <laughs> อ่ะแต่ก็เดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงข้างในหรือว่าเป็นยังไงให้ผู้หญิงกับพูดกันเองดีกว่า เราเป็นผู้ชาย อันนี้ไม่ใช่ของผู้ชายกิน เราไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดนะคะ มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าอยู่กันยังไงสามคนให้มีความสุขนะคะ เรื่องอารมณ์เนี่ยคือปัจจัยหลักเลย
อืม
ทำยังไงให้ทุกคนแบบไม่มีเรื่องเครียดอะไรในหัว มีความสุขเจอหน้ากันยิ้มแย้มได้ตลอดเวลานะคะ แล้วเรื่องปัญหาภายในของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นหลักแน่นอน ช่วงมีประจำเดือน ช่วงเป็นรอบเดือนเนี่ย ส่วนมากพี่แซคก็จะหนักหน่อยแต่ก่อนเนาะก็จะโดนตลอดเลยโดนคนเดียวนะคะ ว่าสองคนแล้วเป็นรอบเดือนใกล้ๆกันนะคะ ก็จะลงที่เขาคนเดียวตอนนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อมีผลิตภัณฑ์ตอนนี้นะคะ
อืม
ก็มีพี่แนะนำเข้ามานะคะ ว่าตัวนี้ดีโอเคนะ กินแล้วแบบว่าอารมณ์ดี ช่วงเป็นรอบเดือนก็จะแบบว่าไม่เหวี่ยงนะ
ใช่อารมณ์ไม่เหวี่ยง
อารมณ์จะคงที่ เพราะว่าอันดับแรกคืออะไรนะ เวลาไปประจำเดือนเธอจะมีปัญหา
ใช่อารมณ์เหวี่ยงวีนประมาณนี้
แล้วก็ปวดปวดประจำเดือนอะไรเงี้ยใช่ไหมปวดหลังตามตามสไตล์ของผู้หญิงอยู่แล้วก็จะแบบว่า
ปวดประจำเดือน ใช่ผู้หญิงจะมีการประจำเดือนปวดหลังอารมณ์เหวี่ยงวีน
นั่นแหละ และนั้นก็จะทำให้ ทำให้เราแบบว่าอารมณ์ไม่คงที่เนาะแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายนะคะ เพราะว่าจะปวดท้องปวดหลังปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มกิน
ใช่
Pimmy ไปเนี่ยประมาณ ตอนนี้เราก็กินไปประมาณสามกล่องแล้ว
สามกล่องละ
ค่ะ ก็กินมาได้พร้อมกันเลยนะคะสามกล่องก็จะลดเรื่องปัญหาเรื่องรอบเดือนมาปกตินะคะ ก็จะมาตรงครบตรงนะคะ แล้วก็ไม่มีการปวดท้องปวดหลังในในการที่เป็นรอบเดือนเนาะแล้วก็ไงเรื่องผิวพรรณ
ใช่ผิวพรรณแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มีคอลลาเจนไม่มีกลูต้านะแต่จะทำให้ผิวมีน้ำมีนวลมากขึ้น
อืมก็เหมือนเป็นปังมาจากภายในเนาะแล้วก็เรื่องปัญหาสิวฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยที่เกิดจากฮอร์โมนการเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงอะฮอร์โมนผู้หญิงอะแม่งมันสำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
มันจะไม่ค่อยคงที่
แต่ละฮอร์โมนแต่ละคนจะมีไม่เท่ากันอยู่แล้วในตัวเนาะ
ใช่ แล้วก็ปัญหาเรื่องภายในเอ่อเรื่องกลิ่นเรื่องตกขาวนะคะ ก็เบาลงไปเยอะมากเลยนะคะตอนนี้
ใช่ มันจะไม่หายไปในทีเดียวนะมันจะค่อยๆจางลง
ใช่ เพราะว่าการที่กินอะไรบำรุงจากภายในเนาะก็ต้องเป็นอะไรที่ปลอดภัย สมุนไพร แท้ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องแบบคัดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในร่างกายเรา มันก็เลยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
ใช่ อ่าเพิ่งจะมาพูดเรื่องของยากินกับยาทานะคะ
อืม
ยาทาก็คือเราทาจากภายนอกเนี่ยมันจะเห็นผลเร็วกว่ายากิน
เห็นความแตกต่าง
ใช่ ความแตกต่างมันจะแตกต่างกันเนาะ แต่ยากินเนี่ยคือเรากินจากภายใน มันจะค่อยๆเห็นผลออกมาช้ากว่ากว่ายาทาปกติ
ต้องใช้เวลานิดนึง
ใช่อะแล้วเพิ่งจะมาพูดเรื่องของการกิน
อืม
กล่องนึงเนี่ยมีเอ่อสามแคปซูลสามแผง แต่แต่แผงหนึ่งมันจะมีสิบเม็ดสิบเม็ดก็คือ
สามสิบ
สามสิบรวมกล่องหนึ่ง
สามสิบแคปซูล ใช่
มันจะมีเขียนไว้อยู่แล้วค่ะว่าเราจะควรกินยังไงแบบไหน แต่สำหรับผึ้งกับหยกอ่ะคือช่วงแรกอ่ะจะอัดไปเลยสองแคปซูล มันจะเขียนระบุไว้หมดแล้วว่าให้กินยังไง แต่พอมัน
สองแคปซูลหลังอาหารเช้า
ใช่
แล้วก็สองแคปซูลหลัง
อาหารเย็น
ใช่
ก็คือกินสองเวลาเช้าเย็นหรือว่าก่อนนอนก็ได้
นี่นะคะ
แต่ครั้งนี้ของผึ้งอะกินไปแล้วสองแคปซูลเนี่ยหมดไปแล้วสองกล่อง แต่กล่องที่สามเนี่ยจะเริ่มเป็นหนึ่งแคปซูล เพื่อที่จะเบายา เพราะว่าฮอร์โมนข้างในมันเริ่มปรับตัวได้คงที่แล้วก็จะเบายาน้อยลงแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นจังหวะดีพอดีที่ว่าพี่คนที่แนะนำหยกกับพึ่งนะคะมาพอดีเนาะ
ใช่
ก็คือมามาแล้วก็เลยจะชวนให้พี่เขามาพูดว่าเออเรื่องเรื่องของอันเนี้ยที่แบบว่าคนยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าเอ้ยปลอดภัยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยว่ามีทะเบียนมีได้อย.มาครบอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ
ใช่ อืม
เราก็จะให้พี่เขามาพูดเนาะเชิญพี่นินค่ะค่ะ
โอเคมาคือที่เบียร์อธิบายคือ การที่จะขอทะเบียนยา มันขอยาก เพราะว่าคำว่ายาแปลว่าต้องรักษาให้หาย
อืม
ถ้ารักษาไม่หายมันก็มันเขาจะไม่ให้ทะเบียนยามา เพราะฉะนั้นเราใช้เวลาสองปีในการขอทะเบียนยาตัวนี้มาเอ่อถ้าเป็นอาหารเสริมรู้ไหมว่าใช้เวลาแค่สามเดือนในการขอขอทะเบียนนะ
อืม
เพราะว่าเอ่อเพราะว่ามันรักษา มันไม่ใช่ยารักษา ซึ่งได้ผลก็ได้ไม่ได้ผลก็ได้
ใช่
อืม
แต่ว่าพอเป็นทะเบียนยาต้องได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาถึงให้ทะเบียนยามา เพราะฉะนั้นหนึ่งปลอดภัย
อืม
สองได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์สามคือเรามีตาฮาลาล
ใช่
ซึ่งสาวมุสลิมกินได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังเป็นสาวมุสลิมแล้วกำลังมีปัญหาเรื่องภายในเรื่องอะไรแล้วสงสัยว่าทานได้ไหมทานได้เพราะเรามีตาฮาลาล
อืม อืม
รับประกันว่าสาวนะคะมุสลิมทานได้ แล้วสรรพคุณของ Pimmy ก็คือหลักๆช่วยให้ช่องคลอดกระชับทำไมถึงกระชับ เพราะว่าเรามีว่านชักมดลูก เราใส่ไป หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม
สรรพคุณ
ใช่ ซึ่งเยอะมาก
ใช่
ซึ่งว่านชักมดลูกรู้กันอยู่แล้วว่าช่วยเรื่องภายในให้กระชับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่จริงๆแล้วไม่ต้องมีลูกก็ได้สาวๆอย่างเนี้ย
อืม ใช
ใช่ไหม่ก็ต้องใช้งานใช้งานอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่าเรามีสามีถูกไหม
เพราะมันเป็นเรื่องจำเป็นมากอะค่ะ
ใช่
ใช่ มันเป็นเรื่องจำเป็นมาก เพราะฉะนั้นมันเอ่อทำให้กระชับจาก ภายในอะ
อืม
ธรรมดาเราก็ต้องรู้เรื่องการออกกำลังกายใช่ไหมการขมิบ
อืมใช่ค่ะ
ทีนี้การขมิบถูกว่าเพราะฉะนั้น
อ่ะ
ถ้าเกิดมันจะได้ผลอะขมิบอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ผล
อ่ะ โอเคเราต้องควบคู่ไปกับยาด้วย
ใช่ไหมขมิบทั้งวันหรือเปล่า
โอเค ก็วันละเป็นร้อยเหมือนกันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยควบคู่ไปด้วยได้ผลแน่นอนร้อย
โอเค
ได้
เปอร์เซ็นต์ตกขาวอย่างเงี้ยมันห้ามไม่ได้นะผู้หญิงมันต้องมีตกขาวใช่ไหม
ใช่มันจะมีอยู่ทุกคนอยู่แล้วมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง
ใช่ ถ้าตกขาวมันต้องเป็นสีอะไร
สีขาวใส
บางคนก็เป็นสีขาวบางคนก็เป็นสีเหลืองก็มีนะ
ถ้าเขียวอ่ะนั่นอันนั้นอันนั้นไม่ได้ละถ้าอันนั้นไม่ใช่ไหมตกขาวคือต้องเป็นสีขาวเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนสีแปลว่าไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันดูง่ายๆ
ใช่ อืม
ว่าเอ่อตกขาวมันต้องมีปริมาณที่
ใช่อยู่ในระยะไหนอ่ะ
เออใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เหวี่ยงวีนช่วยได้เพราะว่าจริงๆแล้วคนไม่รู้ ก่อนหน้านี้คือมันเป็นมันเป็นโรคนะ มันเป็นชื่อทางการมันเป็น
เหมือนไวทองปะ
พี เอ็ม เอส ไม่ใช่มันเป็น พี เอ็ม เอส มันเป็นอาการที่ฮอร์โมนมันผิดปกติของ
ๆอืม
ผู้หญิงช่วงจะมีประจำเดือนเพราะฉะนั้น มันจะทำให้อารมณ์เพี้ยนอ่ะ
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ปวดท้องปวดหลังอะไรพวกเนี้ย
มันพานหงุดหงิดเนาะ
ซึ่งใช่พางเวทซึ่งอันเนี้ยมันไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนมันถึงได้ทำให้อารมณ์ดีแล้วก็ไม่ปวดท้องคนชอบคิดว่าเราใส่กัญชาแต่จริงๆเราไม่ได้ใส่แต่
ก็พี่นินหัวเราะทั้งทั้งวันเลยอ่ะ
เออใช่พี่หัวเราะทั้งวันแต่ที่แต่ที่ทำให้อารมณ์ดีเพราะว่าเขาไปปรับไอตัวนั้นแหละไอตัวอาการ พี เอ็ม เอส เนี่ยแหละ
อืม
ให้หายให้เป็นปกติมันก็เลยทำให้เราอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละทำไมถึง
อืม
Pimmy ถึงทำให้อารมณ์ดี
ค่ะแล้วก็แบบว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ค่อยสนใจเรื่องภายใน
อืม
ใช่
ยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องภายในของตัวเอง
ผู้หญิงสนใจแต่ชอบไปใช้วิธีการ
ใช่
อ่าใช่แบบรักษาจากภายนอก
ผิด อย่างเช่น ใช่อย่างเช่นใช้
แล้วก็แบบ
ให้ภายนอกดู
ยา
ยา
ดีว่า
ยาสอด
สอด
งั้น
ซึ่งอันนั้นอะทำให้แห้ง Pimmy ไปช่วยเรื่องอย่างหนึ่งคือผู้หญิงบางทีเขาเรียกว่าน้ำหล่อลื่นใช่ไหม
อืม
อืม
น้ำหล่อลื่นมันน้อยแล้วเวลามีอะไรก็อาจจะเจ็บ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วคนคิดว่าฟิตแต่จริงๆแล้วมันคือมันคือหนืดเออมันคือหนืด
หนืดค่ะ <laughs> มันคือหนืดค่ะ
มันคือหนืดนั่นเองซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าจะได้คุณภาพดีมันต้อง แน่นและลื่นถูกไหมเออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไปช่วยกระตุ้นเรื่องน้ำตรงนั้นด้วย
อ่า ใช่
ใครที่แห้งก็จะไม่แห้งใครที่เยอะก็จะพอดี
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็จะฟิน ตอน featuring ก็จะฟินมาก
<laughs> ก็จะฟินนะคะโอเค โอเคสำคัญมากเลยนะคะตรงนี้
<laughs> เออ ใช่ทีนี้เรื่องราคา
อืม
ก็หนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
จริงๆแล้วธรรมดาแปดร้อยเก้าสิบบาทเออแต่เราจัดโปรโมชั่นก็คือหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าซื้อสามกล่องเพราะจริงๆแล้วมันต้องกินติดต่อ
ใช่
ใช่ใช่
ใช
คนชอบถาม่ว่ากี่กล่องได้ผลทุกอย่างมันต้องให้เวลาเขา
ใช่ใช้เวลา
ใคร เป็นมากก็ก็ต้องใช้เวลานาน
อยู่แล้วแต่บุคคลเนาะ
ใช่ใครเป็นน้อยก็ใช้ เวลาน้อยเพราะฉะนั้นแต่สามกล่อง เอ่อได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วโปรโมชั่นสามกล่องหนึ่งพันแปดร้อยบาท
อืม
นะ
อืม
โอเคค่ะ
เพราะนั้นสามกล่องคุ้มแน่นอน
ใช่แต่บางคนเห็นกินกล่องแรกก็เห็นผลได้เลยนะแล้วแต่ฮอร์โมนแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม ใช่
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ฝากนี่นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะถ้าใครสนใจก็ตามลิงก์ได้เลยนะคะ
เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะคะ
โอเค
เออใครอยากสวยอยากฟิตอยากฟิน
เราต้องสวยจากภายในเนาะเป็นผู้หญิงอะบำรุงแต่ภายนอกมันไม่ได้แล้ว
อยากเออ เออ ใช่
จริงๆแล้วนะสำหรับทีม Pimmy นะที่สิ่งที่พี่ชอบอย่างเดียวเลยนะรู้ป่ะคือเรื่องอะไร เรื่องฟิตกระชับหรือข้างในอะไรพี่ไม่สนใจละสิ่งที่ผู้ชายรับไม่ได้เลยสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะกลิ่น <laughs> ถ้ากลิ่นมีเนี่ยจบเลยนะผู้หญิงเนี่ยจำไว้ คนไหนนะครับ ที่มีกลิ่นนะครับ บอกเลย คือเอาง่ายๆถ้ารักษากลิ่นอย่างเดียวหายเนี่ยราคานี้คนซื้อนะ
ใช่
เพี้ยนหรือว่าจะเป็นผิวอะไร หรือว่าจะเป็นอะไรปรับสมดุลอะไรอะไม่ต้องสนใจ แต่พูดถึงว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนี่ยโอเคแล้วนะจริงไหมเบิร์ต
ค่ะ
จริง
<laughs>
แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้องเต่งกล้ามไหมอ่ะ